เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเออ ยังไม่ได้แค่ขี้ตาเกมมิ่งนะครับ เออนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมกระบี่เมคา W เนี่ยเพลงกระบี่เมคา W นะครับ <coughs> คือ เรื่องมันมีแบบนี้นะครับคือผมอะได้สะสมนะครับเก็บหอมรอมริบนะครับ ประหยัดมาแสนนานนะครับ จนเพชรผมครบนะครับห้าหมื่นเพชรแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาปลดล็อกเอ่อคัมภีร์สุดโกงกันนะครับ เอากดผิด เป็นคัมภีร์ที่แบบ ค่อนข้างจะโกงมากๆนะครับ รอบที่แล้วนะครับเราปลดล็อกคัมภีร์ถึงตายกับคัมภีร์จู่โจมคลั่งไปนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ถึงคิวคัมภีร์สุดท้ายแล้วนะครับ มันชื่อว่าคัมภีร์ระฆังทองนะครับ skill ของมันนะครับจะเป็นการป้องกันนะครับโอเคเดี๋ยวซื้อไปก่อนนะครับ ซื้อเสร็จก็ต้องไปเปิดใช้นะครับนะเรียนเลยนะครับ อ่า damage เพิ่มมาแสนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ skill ซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอัพพวกนี้ไปก่อนนะครับ เอออย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปกันก่อนนะครับเทคนิคใส่ก็ผมแนะนำให้ใส่ ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ขั้นต่ำสุดไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะ random นะครับ นะใส่พวกขั้นต่ำสุดไปก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ขั้นสูงไปถ้าถ้าเราไม่ล็อกอะถ้าเราถ้าเราไม่ล็อกอะมันจะแบบ มีโอกาสไปทับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ใส่พวกต่ำๆไปก่อนนะครับ ใส่ให้เต็มก่อนนะครับไม่ไม่ต้องซีเรียสนะนะครับ เวลารวม อย่างอื่นได้แล้วค่อยมาใส่พวกนี้นะครับ โอเคใส่ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ พวกนี้ก็เอาไว้ใส่ทีหลังตอนตอนเรา ใส่ให้มันเต็มช่องครบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันสักหน่อยนะครับ skill ของเขานะครับไหนเอ่ย นะนี่เลยนะครับ ครอบระฆังทองนะครับชื่อคัมภีร์ของมันนะครับ สามารถนะครับต้าน damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่องหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับ แล้วก็ effect skill ติดตัวนะครับ สามารถตั้งทาน damage สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที อ้าวข้างบนบอก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ๋อข้างล่างเป็นเวลต่อไปนะครับเวลต่อไปคืออะไรเวลต่อไปคือเราต้องเสียเงิน ห้าหมื่น ไปไปซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อัพเป็นเวลต่อไปแน่นอนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ พอแล้วนะครับ โอเคผมคิดว่า เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งตัวนี้สักหน่อยนะครับ ผมบอกแล้วว่าไอ้คัมภีร์ ที่ที่เราเพิ่งปลดล็อกไปเนี่ย ค่อนข้างจะโกงมากๆนะ ไม่ไม่ใช่แค่โกงธรรมดานะโกงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บตังค์นะครับเก็บตังค์ซื้อนะครับ เก็บตังค์ซื้อนะครับแล้วก็ ไปหาเลือก ไม่ใช่ไปหาเลือกดิ ถ้ามีไว้ตอน พี วี พี อ่ะมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับแต่เพชรเหลือมามาซื้ออันนี้ซะหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟผมจะมีกิจกรรมนี้ด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำกิจกรรมนี้ด้วยแล้วกันนะครับเอากดผิดไปไหนเนี่ย อ๋อ คุ้มครองคุ้มครองเทพธิดานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวทุบอันนี้ไปเสร็จนะครับแล้วก็ มาเปิดนี้ซะหน่อยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เอออย่าลืมนะครับใครที่รู้รู้จักรู้รู้วิธี แจกสติกเกอร์ไลน์บอกผมด้วยนะครับอยากแจกมากนะครับทำเสร็จนานแล้วนะครับแต่แจกไม่ได้นะครับ โอเคนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย